สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูการพิชชาในเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนคละนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์ และการเปรียบเทียบเศษส่วนในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะใช้ความรู้ที่นักเรียนได้เรียนมาก่อนหน้านี้ค่ะนำมาใช้นะคะในการเปรียบเทียบจำนวนคละสำหรับวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะคะ ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปเปรียบเทียบจำนวนคละนะคะจำได้ไหมคะว่าการเปลี่ยนจากเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนั้นทำได้อย่างไร เศษเกินก็คือเศษเท่ากับตัวส่วน หรือกรณีที่เศษมากกว่าตัวส่วนนะคะ อย่างในตัวอย่างที่ให้มานะคะ เศษ7ส่วน2ความหมายของเศษ7ส่วน2ก็คือ7หารด้วย2เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนต้องการเปลี่ยนจากเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ นักเรียนก็ลองเอา7ตั้งค่ะหารด้วย2 2คูณอะไรเอ่ยใกล้เคียง7คะ2 3เป็น6 7ลบออก6เหลือเศษคือ1เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้จำนวนเต็มก็คือเลข3เศษที่เหลือก็คือเลข1เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนต้องการเปลี่ยนจากเศษ7ส่วน2ให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนักเรียนก็จะเขียนได้เป็น3เศษ1ส่วน2นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเปรียบเทียบจำนวนคละนะคะ จากตัวอย่างที่1ที่ให้มานะคะ3เป็นจำนวนนับใช่ไหมคะ เศษ1ส่วน2ให้นักเรียนเปรียบเทียบกับ2เศษ3ส่วน5นะคะ ซึ่งถ้านักเรียนเจอโจทย์ในลักษณะนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนลองเปรียบเทียบจำนวนนับที่อยู่ด้านหน้านะคะ3เป็นยังไงกว่า2คะ3มีค่ามากกว่า2เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะ นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยนะคะว่า3มีค่ามากกว่า2ต่อไปมาดูตัวอย่างที่2กันค่ะ พิจารณานะคะ โจทย์ให้มาก็คือ3เศษ2ส่วน6ให้นักเรียนเปรียบเทียบกับ3เศษ5ส่วน9ซึ่งถ้านักเรียนลองดูนะคะว่าจำนวนนับที่อยู่ด้านหน้าคือเลข3มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าจำนวนนับเท่ากันค่ะ ให้นักเรียนลองเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะเศษส่วนแท้ที่อยู่ด้านหลังค่ะเศษ2ส่วน6มีค่าเป็นยังไงกว่าเศษ5ส่วน9ซึ่งเราก็จะใช้ความรู้นะคะที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้ จะใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์ก็ได้นะคะ หรือจะใช้วิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันก็ได้นะคะ หรือนักเรียนจะใช้หลักการคูณไขว้นะคะ9คูณไขว้ขึ้นไปคูณกับ2 6คูณไขว้ขึ้นไปคูณกับ5 9 1เป็น 9 9 2 18ส่วนฝั่งขวาค่ะ5คูณ6มีค่าเท่ากันกับ 30 นะคะ เพราะฉะนั้น 18 มีค่าเป็นยังไงกว่า 30 คะ น้อยกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนก็เติมคำตอบลงไปค่ะ น้อยกว่านั่นและตัวอย่างที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบค่ะ เศษ7ส่วน4นะคะ กับ 1 เศษ7ส่วน8 เศษ7ส่วน4นะคะ เป็นเศษเกิน เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเปลี่ยนนะคะ ลองเปลี่ยนจากเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละดูนะคะ นักเรียนก็เอา 7 ตั้งค่ะ หารด้วย 4 4 คูณอะไรเอ่ย ใกล้เคียง 7 4 1 เป็น 4 7 ลบออก 4 เหลือเศษคือ 3 เพราะฉะนั้นจำนวนนับที่นักเรียนจะได้ก็คือ 1 เศษที่เหลือก็คือ 3 ส่วนยังคงเป็น 4 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขียนเป็นในรูปของจำนวนคละก็จะกลายเป็น 1 เศษ 3 ส่วน 4 หลังจากนั้นนักเรียนก็ลองพิจารณาดูค่ะ จำนวนนับที่อยู่ด้านหน้าเป็นเลขอะไรคะ 1 เหมือนกันเลยนะคะ 1 มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเปรียบเทียบเศษส่วนแท้ที่อยู่ด้านหลังค่ะ เศษ3ส่วน4มีค่าเป็นยังไงกว่าเศษ7ส่วน8ใช้หลักการคูณไขว้ได้ไหมคะ เศษ3ส่วน4กับเศษ7ส่วน8ค่ะ ลองเปรียบเทียบดู 7 คูณกับ 4 3 คูณกับ 8 8 3 ได้ 24 7 คูณ 4 ได้เท่ากันกับ 28 เพราะฉะนั้นเปรียบเทียบค่ะ 24 มีค่าเป็นยังไงกว่า 28 คะ น้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนก็เติมคำตอบลงไป จาก 3 ตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ เราจะสังเกตเห็นอะไรคะ ในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนคละ อันดับแรกเลยนะคะ ในการเปรียบเทียบจำนวนคละค่ะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนนับที่อยู่ด้านหน้าก่อน หากว่าจำนวนนับที่อยู่ด้านหน้าเท่ากันนะคะ ก็ให้นักเรียนเปรียบเทียบเศษส่วนแท้ที่อยู่ด้านหลังนะคะ ก็จะมีแค่2ขั้นตอนนะคะ 1 เปรียบเทียบจำนวนนับ ถ้าจำนวนนับเท่ากันก็ให้เปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ค่ะ และนี่คือแบบฝึกทักษะ 3 ข้อนะคะ ให้นักเรียนลองเปรียบเทียบจำนวนคละดูนะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน อยากให้นักเรียนลองหยุดวิดีโอของคุณครูเอาไว้นะคะ แล้วลองแสดงวิธีคิดของนักเรียนออกมาค่ะ หลังจากนั้นค่อยกดเล่นวิดีโอต่อนะคะ เพื่อตรวจสอบว่า 3 ข้อที่นักเรียนทำไปนั้นถูกต้องหรือไม่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆทำได้ไหมเอ่ย มาดูเฉลยกันค่ะ ข้อที่ 1 คำตอบก็คือ มากกว่านะคะ ข้อที่2ล่ะคะ น้อยกว่า และข้อ 3 ค่ะ มากกว่า ใครทำถูกหมดบ้างนะคะ ปรบมือดังๆให้เลยนะคะ ค่ะสำหรับการเปรียบเทียบจำนวนคละนะคะสำหรับเนื้อหาวิดีโอคลิปนี้คุณครูก็ขอสิ้นสุดเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่วิดีโอคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ